พี่จอมทานเลย อ๋ออย่างเดียว
เอ๊ะไอ้แก๊ส burn อย่างนี้แพงไหมฮะ
ก็กระป๋องประมาณ
ถ้วยนี่ใช้ถ้วยเบอร์อะไรคะเนี่ย
เป็นแก้วโอ่งค่ะ
แก้วโอ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแก้วโอ่งแบบว่าที่เขาใส่น้ำเลย อันนี้เสร็จแล้ว ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ปลาหมึก อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกอัดแท่ง
ไข่ปลาหมึก อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกชีส
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นชีสแบบว่าเต็มแท่งเต็มเลย ไม่ใช่เป็นชีสแบบเป็นจุดๆนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น The Best ขายดีมากๆของทางร้าน
ขายดีมากเลยเนาะ
จะเป็นเห็ดพันแฮม
ครับ
อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมเราไม่ใช้เบคอนถูกไหม
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน สวนปาล์มลากูนครับผมอยู่ข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นครับผมเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน หมาล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแม่ค้ากำลังย่างกันเลยทีเดียว
ลงเพจอะไรเหรอพี่
R Hlong Foody ครับผม
โห เราก็ไม่โซเชียลซะด้วย
อันนี้พี่ย่างเฉยๆไม่ต้องราดเลย
ย่างเฉยๆเลยนะคะ เปิดเลยพี่ตอบ
40ป่ะลูก
ใช่ค่ะ
ขายเท่าไหร่เนี่ยคุณแม่ค้า
ไม้ละ10 บาทจ้า
วันนี้ก็ลมแรงนะฮะ เสียงอาจจะดังพุบพับนะว่าลมมันเข้าไมโครโฟน คุณแม่ค้าขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
ขายทุกวันค่ะ ปกติส่วนมากจะหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเปิดตลอด เปิดทุกวัน แล้ว
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
บ่าย 2ถึง 2 ทุ่มจ้ะ
อ๋อ
หรือว่าจนกว่าของจะหมดอ่ะ แต่ก็ไม่เคยถึง2 ทุ่มอ่ะ พี่จำทาน้ำเลยลูก
ใช้เวลาย่างนานไหมคุณแม่ค้า
ก็แล้วแต่ชนิดจ้ะ ถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อหมูอย่างเงี้ยก็จะนานหน่อย ถ้าเป็นพวกลูกชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นาน พี่จอมทานเลย อ๋ออย่างเดียว
เอ๊ะไอ้แก๊ส burn อย่างนี้แพงไหมฮะ
ก็กระป๋องประมาณ50-60ประมาณเนี้ยจ้ะ
พร้อมหัวเร่งไหมฮะ
ไม่จ้ะหัวเร่งนี่ซื้อแยกต่างหาก
หัวเร่งประมาณเท่าไหร่ครับผม
หัวเร่งก็100 กว่าบาทประมาณนี้จ้ะ ประมาณ 100น่าจะ100
โอเค
กว่าบาท
ซื้อแถวไหนครับคุณแม่ค้า
หัวเร่งนี่สั่งออนไลน์จ้ะ
โอเค
<laughs>
แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ
ได้จ้ะยินดีค่ะ
ครับผม
เพราะว่าหมาล่าหนูจะไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับผม
ของหนูจะไม่เค็ม อันนี้คือสไตล์เราเลย ระวังเข้าตานะลูกพริก
เดี๋ยวนี้เป็นพริกหมาล่านะ
ใช่ค่ะ เป็นพริกหม่าล่าสูตรลับเฉพาะของทางร้านค่ะ
อ๋อสูตรลับเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าเราจะผสมพริกหลาย ๆ ตัว เราจะไม่ใส่แค่เฉพาะพริกหม่าล่า
อ๋อ
ใช่ เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
อ๋อ
อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ
แล้วมีแฟรนไชส์ไหมคุณแม่ค้า
ไม่มีค่ะ ยังไม่มี แต่ว่าขายตรงนี้มาก็ กี่ปีแล้ว ประมาณจะ4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้มีอีกสาขาหนึ่งเป็นฟู้ดทรัคจอดอยู่หน้าปั๊มปตท.จะจอดอยู่เส้นตรงสหกรณ์นะคะ แต่ว่าตรงนี้จะคือเป็นสาขาแรก
อืม อ๋อสาขาแรกนะใครสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถ้วยนี่ใช้ถ้วยเบอร์อะไรคะเนี่ย
เป็นแก้วโอ่งค่ะ
แก้วโอ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแก้วโอ่งแบบว่าที่เขาใส่น้ำเลย นี้เสร็จแล้ว
โอเค
จ้า
ตอนนี้ก็ขายจนจะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามาเย็นแล้ว คุณแม่ค้าเดี๋ยวแนะนำหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมึกกรอบนะคะ อันนี้เหลือไม้เดียวแล้ว เป็นหมึกกรอบ เป็นหนวดหมึกค่ะอันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบ
อ่าฮะ ครับผม กระเจี๊ยบเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกระเจี๊ยบ เราจะซื้อสดทุกวัน ใช้ของสดทุกวัน ของเราจะไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ช้ำค่ะ
โอเคครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูหมักงา
อ่าฮะ
ค่ะ อันนี้เราก็เสียบเอง
เสียบเองด้วย
ใช่ค่ะ เสียบเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่
เนื้อไก่นะ
เนื้อไก่ก็ใช้เป็นอกไก่ค่ะเป็นอกืไก่แล้วเรามาแล่เองอีกทีนึง
อ ม โอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปูอัด เกรด A ที่เราคัดมาแล้วว่ามันอร่อยและเข้ากับน้ำจิ้มที่สุด
อ่าฮะ โอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูอัดแบบนี้
ครับ
สามารถหาซื้อได้ตามร้านลูกชิ้นทั่วไปเลย
โอเคครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ปลาหมึก อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกอัดแท่ง
ไข่ปลาหมึก อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เราเอามาลองตลาดเมื่อไม่นานมานี้ แล้วมันโอเค เราก็เลย เอาจับมา adapt กับหม่าล่า ใช่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆ แต่เดิมมันไม่มี <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเห็ดหอม
โอเคครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหอม ส่วนอันนี้เป็นเต้าหู้หมู เอ้ย พูดผิด
เป็นไรเอ่ย
<laughs> เป็นเต้าหู้ปลา อันนี้เป็นเต้าหู้ปลา
ตู้ปลาเนาะ
เต้าหู้ปลาก็จะเหมือนการหาซื้อได้ตามทั่วไปเลย อันนี้ก็เป็นเต้าหู้หมู
โอเค ครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะมีหมู มีเต้าหู้หมู เต้าหู้ปลา ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นเอ็นหมู
ครับผม
แต่ว่ามันมีไม้สุดท้ายแล้วอันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้หมูเมื่อกี้มาแทรก
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กหมู เป็นแฮมสเต็ก
อืมเป็นแฮมสเต็กเนาะ
ใช่ค่ะ มันจะข้างในมันจะเป็นมีเนื้อแฮมคล้ายๆแฮมที่เรากินกับอาหารเช้าอะไรประมาณเนี้ย
ซื้อ โอ้
ใช่ค่ะ มันก็จะอยู่ข้างในนี้เนี่ย อยู่ข้างในนี้
เดี๋ยวดูนะ
เนี่ยค่ะ ก็จะมีเนื้อแฮม
โอเคซื้อเท่าไหร่เนี่ยคุณแม่ค้า
ใช่ อันนี้ก็ ในตลาดเลย ตลาดมหาชัย ตลาดเยเนย
ตลาดเยเนยนะโอ้
ใช่ค่ะร้านลูกชิ้นทั่วไปมีหมด
มีหมดเลยนะ
เพราะว่าของเรานี่คือเราซื้อตามร้านลูกชิ้นทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าเราเอามาทากับน้ำจิ้มสูตรของเรา
โอเค โอเคตัวต่อไปเลยครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็น ยอแหน
ยอแหนม
มพริก
ครับ
อันนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวสำหรับคนชอบแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆแต่ว่าก็ลงตัวไปกับน้ำจิ้มเราได้
อ่าฮะ โอเค
อันนี้ก็มาลองได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูยอ
อ่าฮะ
เป็นหมูยออุบล
ครับ
แท้ๆเลย อันนี้เราก็เอามาเสียบแล้วก็เอามาหั่นหั่นแล้วก็เสียบ อันนี้ก็จะลงตัวเหมือนกันก็ คือทุกอย่างในร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นสิ่งที่เราทดลองมาแล้วว่ามันเข้ากัน แล้วมันก็ คือมันอร่อยมันลงตัวเราก็เลยเอามาให้ลูกค้าชิม
โอเค
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกชีส
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นชีสแบบว่าเต็มแท่งเต็มเลย ไม่ใช่เป็นชีสแบบเป็นจุดๆนะ
อืม อ๋อมีทั้งชิ้นเลยนะ
ใช่คือถ้ากัดไป ใช่มันจะมีทั้งชิ้นนี้เลย คือถ้ากัดไปก็แบบทะลักเลย
โอเค
บางทีย่างๆอยู่ก็ไหลออกมาชีส
อืมไหลออกมาเลยนะ
ใช่มันเยอะมาก มันเยอะมาก ถัดมานะคะ ก็จะเป็น ไส้กรอกนม ซึ่งเป็นอันนี้บอกเราบอกแชร์เคล็ดลับให้เลย อันนี้คือจะเป็นไส้กรอกหมู3ตัว
อ่าฮะ
คือถ้าคนขายลูกชิ้นอะไรทั่วไปก็จะรู้จักดี
อืม
มันอาจจะค่อนข้างราคาสูงหน่อย แต่ว่าถ้าเราคัดสรรมาแล้วอ่ะ ลูกค้าชอบแน่นอน อันนี้จะเป็นหมู3ตัว
อย่างนี้ อ๋อ
เป็นไส้กรอกไส้กรอกนมวานิลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้แพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอ ถ้าราคาไม่แน่ใจต้องถามคนซื้อ
อ๋อ
คนซื้อไม่อยู่ คนซื้อเป็นคนเมื่อกี้
โอเคตลาดที่เดิมนะ
ยายเนยเลยค่ะ
ใหญ่เนย
ใช่ ส่วนอันนี้จะเป็นลมควันมินิลมควันค็อกเทล
อ๋อฮะ ครับผม
อันนี้จะเป็นตัวลมควัน จริงๆแล้วมันจะมีตัวลมควันอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวลมควันแบบนี้
ลงฟันนะ
เป็นแท่งใหญ่แต่ว่าหมดไปแล้วขายดีมาก
อ๋อฮะ อ๋อ
ใช่ค่ะ ส่วนอันสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายแนะนำอันนี้ก่อนเห็ดออรินจิ
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นเห็ด
เป็นเห็ดออรินจิใช่ค่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้เราก็ไปคัดมาเป็นแบบหัวๆเลยเราไปนั่งคัดมาเอง
อ๋อนั่งคัดมาเองเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเราได้หัวเล็กๆมามันก็จะลำบากต่อการเสียบอะไรแบบนี้
โอ
เราก็เล้ยต้องไปคัดนิดนึง
สุดยอดเลยนะฮะวัตถุดิบของทางร้านนี่คัดสรรอย่างดี
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น The Best ขายดีมากๆของทางร้าน
ขายดีมากเลยเนาะ
จะเป็นเห็ดพันแฮม
ครับ
อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมเราไม่ใช้เบคอนถูกไหม
อ่าฮะ
เบคอนมันค่อนข้างจะมีปัญหาในการย่างเยอะ
โอเค
ใช่เราก็เลย ลองใช้เป็น โบโลน่าเป็นแฮมแบบนี้แทนซึ่งมันก็โอเค
อ๋อ
ก็อยากแชร์ความรู้ว่าถ้าใครทำหมาล่าขายลองอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้สุดยอดเลย
มันโอเคเลย มันโอเคเลย มันจะย่างง่ายมากๆ แล้วรสชาติมันก็ไม่ต่างจากเบคอนเลย
โอเค
จ้า
มีอีกไหมฮะมีตัวไหนอีกไหม
วันนี้หมดแล้วอ่ะ มันจะมีเท่านี้เลย
อืม
ถ้ามาเวลานี้มันจะมีของน้อยมาก
โอเค
ใช่จ้ะ ค่ะส่วนทางร้านเราก็จะมีน้ำส้ม ซึ่งเป็นน้ำส้มผสมนะ เราต้องบอกก่อนเราซื่อสัตย์กับลูกค้าเราไม่ได้อันนี้เป็นไม่ได้เป็นน้ำส้ม100% แต่ว่าในการผสมของเราคือเราไม่เจือน้ำเปล่าเลย
ครับ
อันนี้เราจะแนะนำให้ลูกค้าทานกับน้ำแข็ง
อ๋อ อ่ะฮะ
รสชาติมันจะลงตัวมากๆ เพราะว่าถ้าลูกค้าทานอย่างนี้เลย ชอบแบบเข้มข้นก็ทานได้ แต่ว่าสำหรับแม่ค้าเองแม่ค้าจะชอบใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
ใช่ ถ้าใส่น้ำแข็งแล้วมันจะ ความเข้มข้นมันจะ drop ลงแล้วมันจะพอดี
แล้วราคายังไงคะเนี่ยขวดหนึ่ง
อันนี้ขวดละ15 บาทเองค่ะ7 ขวด 100 บาท
15 บาท 7 ขวด100 บาทโอ
ใช่ ค่ะใช่บางวันก็จะมีน้ำลิ้นจี่น้ำฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะไป
้
แต่ว่าส่วนมากก็จะยืนพื้นเป็นน้ำส้ม
อืมโอเควันนี้ได้รับความรู้มากเลยเดี๋ยวยังไงให้คุณแม่ค้าฝากร้านอีกทีครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอฝากร้านหมาล่าสวนปาล์มนะคะ อยู่หน้าหมู่บ้านสวนปาล์มเลย อยู่ติดกับเซเว่น
อ่าฮะ ครับผม
เปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ แต่ว่าแนะนำให้มาก่อน6 โมง เพราะว่าถ้าหลังจาก6 โมงไปของจะเริ่มร่อยหรอแล้ว
โอเคยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ เสียดายนะพ่อไม่ปิด
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม มาดูกันครับผม